ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้ว ไม่ได้มาที่พร้อมพงษ์มาที่ เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียประมาณ สอง สาม ปีได้แล้วมั้ง จะเป็น vlog ถ่ายของงาน ASICS META:TIME:TRIALS นะฮะ วันนี้เป็นวันรับ bib ก็ กำลังจะเดินไปที่ M Sphere ยังไม่เคยมาเดินแถวนี้ ไม่เคยมาเดินที่ M Sphere เลยนะ ห่างจาก เอ็มควอเทียประมาณ ไม่ถึงโลนะ ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว ใน M Sphere นะฮะ เขาบอกว่าทำรับ bib อยู่ชั้น เอ่อ Sphere Gallery สอง เดี๋ยวลองเดิน เดี๋ยวลองเดินดูสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อย เข้าไปที่งาน โอเค เราเดินมาตรงที่ บูธของ ASICS แล้วนะฮะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปรับ bib เนาะ ก็มีอะไรให้ลองหลายอย่างแบบ นอกจากรับ bib แล้วก็มีเรื่องขายอุปกรณ์กีฬาแล้ว ก็มีให้ลอง รองเท้าตัวใหม่ด้วยนะ อันนี้เป็นชื่อเนาะแต่ว่ามันจะดูยากไปหน่อยนะ โอเคตอนนี้ เดินออกมาจาก บูธแล้วนะครับ เราได้มาแล้ว เป็น horseback นะฮะที่ อ่าสกรีนสติ๊กเกอร์ประมาณสิบนาทีนะก่อน ได้แล้ว ในที่จัดงานเขามีรองเท้ามีอุปกรณ์เสื้อขายด้วยนะ ที่สนใจอ่ะน่าจะเป็นที่ผมเท้าเป็น Superblast กับเอ่อ Meta เอทปารีสนะแต่ว่า Superblast สีแรกสีร่อนแรก ถ้าจะขายหมดไปแล้ว เหลือเป็นสีแบบสีม่วงเป็นสีแดงเชอรี่ตอนนี้ก็เดินวน ชั้นนี้มาสักพักแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเดินเที่ยวเล่นอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ่ายต่อนะฮะ คือตอนนี้เราเดินออกมาจาก M Sphere แล้ว route คร่าวๆของ ASICS META:TIME:TRIALS สิบ เค นะระยะ สิบ กิโล route คร่าวๆก็คือเอ่อจากสนามศุภ วิ่งไปบรรทัดทอง rama4 แล้วก็เข้าถนนวิทยุแล้วก็วิ่งมาตรง สุขุมวิท เสียบเป็นระยะทาง สิบ โลนะฮะ แต่เหมือนว่าจะมีการเปลี่ยน route นิดหน่อยตรง เอ่อช่วง สี่ โลที่จะ มียูเทิร์นตรง เอ่อ ถนนอังรีดูนังจะย้ายไปเป็นแบบ จะเปลี่ยนระยะไปเป็นแบบเอ่อ ช่วงแรกเลยก็คือ กิโลเมตรแรกที่จะวนสนามศุภชลาศัยหนึ่งรอบนะ ถ้าที่ดูจากใน map แล้วก็ค่อยออกมาทางบรรทัดทอง ระยะ สิบ เค ครับ เอ่อแล้วก็พรุ่งนี้นะ เอ่อน่าจะตื่นประมาณตีสองถึงตีสามนะ ตื่นตีสองครึ่งตีสามประมาณนี้ เดี๋ยวต้องดูอากาศอีกทีนะ เพราะว่าช่วงนี้ที่ไปรับบิบก็ ตกทั้งวันนะ ตกบ้างหยุดบ้างนะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ตั้งแต่ไปสนามเนี่ย ฝนจะตกตั้งแต่เริ่มเลยหรือเปล่านะ โอเค อันนี้ก็ อ่าสามทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้านอนละ ถ่ายสักแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ตีสี่ห้าสิบนะฮะ อยู่สนามศุภแล้วล่ะ เดี๋ยวอยู่ฝั่งตรง สเตเดียมวันนะ เหลืออีกสิบนาทีครับ อ่า elite เขาจะปล่อยตัวตอนตีห้านะ แต่ อ่าบุคคลทั่วไปเขาจะปล่อยตัวหลังจาก elite ห้านาที ก็ ก็ต้องเข้าสนามก่อนแหละ โอเค เดี๋ยวถ่ายต่ออีกทีครับ กล้องฟ้าด้วย อ่ะ ประเด็นคือ เข้าห้องน้ำมาเขาเพิ่งปล่อยบล็อก กำลังปล่อยบล็อกท้ายๆนะบล็อกซี อย่างดีเขาปล่อยทีละบล็อกนะตัว ก็เดี๋ยวครั้งนี้ก็จะวิ่งสนามศุภ รอบนึงนะแต่ว่า ติด ขาออกนี่แหละ
และตอนนี้นะคะเราปิดล็อกซ้ายเรียบร้อยและปล่อยคุยเปอร์นะคะไปดูแลนักวิ่งทุกท่านเลยค่ะ
โอ้ตอนนี้เพิ่งผ่านสองโลนะ อยู่ตรงบรรทัดทอง สี่นาทีครึ่ง วนอยู่ในสนามศุภไปรอบหนึ่งนะแต่ว่า พอวิ่งออกมาก็ บีบเหลือเลนเดียวนะ เร่งลำบากนิดนึง ปล่อยบล็อกท้ายด้วยนะ เมื่อกี้ ผ่านสี่โลไปแล้วนะครับ เอ่อยี่สิบหกนาทีกว่า นี่โฉบ Energy Drink ไม่ทันนะ เมื่อกี้มี Energy Gel กับ Energy Drink วางอยู่ แล้วก็ที่วิ่งมาเนี่ย มีน้ำขัง หลายที่เลยนะแล้วก็ต้องแบบว่า หลบ หลบไปตรงขอบ ขอบถนนด้านขวามั่งหรือไม่ก็ วิ่งขึ้นฟุตบาทมา วิ่งลำบากนิดนึงนะ ก็เรื่องไฟแดง อย่างดีที่ ยังไม่ติดนะ ดูทรงแล้วน่าจะจบไม่เกิน ที่เจ็ดสิบนาที โทษนะครับ สามสิบสามนาที จบที่เจ็ดน่าจะจบที่เจ็ดสิบได้นะ แต่ว่า วิ่งลำบากมาก ตอนนี้อยู่ที่ สวนลุมนะ ประเด็นคือต้อง หลบน้ำขังนี่แหละ ที่มันจะยาก โอเคไปต่อครับ ตอนนี้หกโลนะฮะ สามสิบเก้านาที เกือบสี่สิบนาที ตอนนี้จะ ผ่าน โอ้ติดจนได้นะ อยู่ตรง แยกตัดถนนสารสินนะ หกโล ที่ประมาณน่าจะหกโมงละ หกโมงขึ้นละ รถเริ่มมาแล้ว เฮ้ย แอล อี ดี ขึ้น ซี เอ็ม ดี เฉย ตอนนี้แปดโลนะห้าสิบสอง ห้าสิบสามนาทีประมาณนี้ เหลืออีกสองโล ตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว อย่างเมื่อกี้กิโล กี่กิโลเมตรที่แปด น้ำขังตรง โต๊ะรับน้ำพอดี เลยต้องแบบเดินเปียกมาหน่อย ตอนนี้น่าจะจบได้เจ็ดสิบนาทีแล้ว เหลือแค่ว่า จะเร่งหรือเปล่า ตอนนี้รถก็เริ่มแบบ ขยับเข้ามาแล้วนะ โอ้วิ่ง ช่วงหน้าฝนทำความเร็วลำบาก ในกรุงเทพด้วย พี่ถ่ายต่อ ตอนนี้ครับเหลือโลสุดท้ายแล้ว ห้าสิบเก้านาที ลงเส้น rama1 นี่ จี พี เอส จับยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันโดน บี ที เอส บักเนาะ แล้วก็ที่ถ่ายเมื่อกี้ ถ่ายยากนิดนึงเพราะว่ามันต้อง ข้ามไฟแดงหลายหลายที่นะแล้วก็ หลบ น้ำด้วย เอ๊เข้าสนามศุภแล้วครับ ออกมาแล้ว นี่ก็เหลือยูเทิร์น แค่จุดเดียวนะฮะ
ลัดว่า มันไม่มันไม่กว่าสแกนเนี่ย
เฮ้ย
ลัดอะไรเนี่ย
checkpoint U-turn แล้วนะ เหลืออีกประมาณ น่าจะไม่ถึงเจ็ดร้อยเมตร อ่ะไปไปสิ ว้าว เหลืออีกสามร้อยเมตร ก็วิ่งเข้ามาที่สนามแล้ว เฮ้
Very close together with three sixty degree camera booth.
พอไหววะ
Yes, all the runners are welcome to join the fun by taking a three sixty degree.
มีความรู้สึกว่ามันไวกันไปหน่อยเนาะ สิบโลเนี่ย ว้าย สองร้อยเมตร อีกหนึ่งนาที อัดอัดอัด โอ้ น่าจะ เกือบหกสิบห้านาที ไหวอยู่นะ ของ ที่ฝากไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เรื่องอาหารน่าจะอยู่ด้านนอกสนามนะ ก็ในบูธตอนเส้นชัย มีหลายบูธเลยเนาะที่จะให้ถ่ายรูป มี มินิเกมนะพวกสเต็ปรัน
Mister Solano from the state of โอเค
เรียบร้อยเลยสนุกนะ
Dylan Lee Ibiza Takele
เออเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแกะ
คุณธนัทนะคะ คุณธนัทวุฒิเทียน
เดี๋ยวได้ของมานะ เดี๋ยวไปแกะดูตอน
รายงานตัวนะคะติดลำดับ
ที่ห้องแล้วกัน
So may may I invite the executive from ASICS to join the group photos? อยู่ก่อนค่ะอยู่ก่อน
ถ่ายข้างในหมดหมดแล้วครับ เอ่อแล้วก็ออกมาละมาเอากาแฟนิดนึงขอกาแฟเอสเปรสโซ่ผสม honey lemon นะ เออ น่าอร่อยดี น่าสนใจ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะฮะ ปึ๊ช อ่า โอเค กล้องไม่ชัดเท่าไหร่แป๊บ ประมาณเจ็ดโมงห้าสิบกว่าเกือบแปดโมงละ ตอนนี้ว้ามาที่ อ่าสวนรถไฟนะ มาวิ่งเก็บระยะต่อนะ ผมขี้เกียจ วิ่งตอนเย็นละ จะวิ่งลองดูว่าสักสิบโล อาจจะเก็บได้อยู่ route เนี่ยที่จริงเป็น route ที่แบบว่า เอ่อหลายงานก็ มาจัด route นี้หลายหลายหลายงานแล้วนะ แต่แบบว่าเอ่อถนนนี่ค่อนข้างทำเวลายาก อยู่นะ ถ้าถ้าไม่ได้อยู่ที่บล็อกข้าง ถ้าเราไม่ได้อยู่บล็อกต้นๆนะ หรือ ค่อนข้างยากหน่อย ขวาก็คือ เอ่อข้าม ไฟแดงเนาะ น่าจะยากหน่อย แต่ว่ายังดีที่ หยุดโดนกั้นไปนิดเดียวประมาณสองโลหลังเนี่ยมันจะบีบเหลือเลนเดียวนะ เพราะว่ารถรถยังต้องผ่านอยู่นะ ที่บอกตอน vlog ถ่ายซีนิกกระบี่เนาะว่าเดือนเนี้ยน่าจะเป็นเดือนที่แบบว่า เดือนเก้าเดือนสิบน่าจะเป็นเดือนที่แบบว่า peak สุดแล้วเรื่อง การเก็บระยะนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะเจอ full marathon อีกก็ยังไม่อยากจะแบบว่า อัดเร็วมากกว่านี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะช้ำทีหลัง เพราะว่าถ้าวันไหนที่จะถ้าวันไหนที่แบบว่าจะลอง ลอง run อาจจะพักก่อนสักวันหนึ่งสองวัน แล้วมาเก็บระยะเนี่ยน่าจะน่าจะคุ้มกว่านะ น่าช่วงเนี้ย เพราะถ้ามาเค้นเรื่อง speed ตอน ตอนสองเดือนท้ายเนี่ยจะไม่ไม่น่าไหวละ อาจจะตัดคลิปนี้ก่อนนะ ก่อนที่จะลง long take ของกระบี่ จะไปวิ่งเก็บระยะต่อนะ เดือนนี้เหลืออีกสนามหนึ่งนะ ก็คืออ่า Super Sport สิบ Mile Run วิ่ง สิบหก กิโลนะครับ ในสวนรถในแถวสวนรถไฟสวนสิริกิติ์ สวนจตุจักรสามสวนนี้ เป็นระยะอ่าสิบไมล์หรือ สิบหก กิโล ภายใน สอง ชั่วโมงก็น่าจะโอเคนะครับ วิ่งแบบสบายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีว่า ตอนวิ่งอ่ะจะวุ่นวายขนาดไหน เดี๋ยวค่อยดูกันทีหลังนะ ถ้า ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะฮะ อ่าเจอกันงานต่อไปครับ Super Sport สิบ Mile Run